ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติ
วันนี้พบกับช่องบัญชาปักกิ่งนะครับ
ผบกปคบสั่งการให้พันตำรวจเอกเชษฐ์พันธ์กิติเจริญศักดิ์ผบก1บกปคบนำกำลังจับกลุ่มนางสาวพีรยา
วันนี้ผมก็จะมารีวิว คูโบต้า L4018SP นะครับ
สมศักดิ์อายุ 22 ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ วิธีเปิดการ์ดก็หมุนน็อตตรงนี้คลายออกมาแล้วก็ดึงขึ้นครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับของแขวงดอนเมือง ลงวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2563 โดยจับกุมในที่ห้องพัก
ด้านนี้ ที่เปิดฝากระโปรงก็ ให้
ถนนอิทธิสารแขวง 30 ในเขตพญาไทกรุงเทพ
มันจะเป็นรูตรงนี้แล้วก็ เกี ยร์ลงครับ
สืบเนื่องมาจากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภารองผบ.ตร.
อันนี้คือกองนะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรง
ผอ. สป
ดักดอกหญ้านะ
ร.สั่งการทุกหน่วยงานสังกัดเร่งรัดสืบติดตามจับกุมผู้ต้องหา
แกงดักดอกหญ้า
ก่อเหตุฉ้อโกงโดยเฉพาะในช่องทางอินเทอร์เน็ตหลอกลวงผู้อื่นบริโภคสังคมออนไลน์ที่มีเพิ่มมากขึ้น
แกงดักดอกหญ้า อันนี้ก็ เป็นสติกเกอร์ของเขานะครับ
กระทั่งพบข้อมูลว่าผู้ต้องหารายนี้ก่อคดีในระหว่างปีพุทธศักราช 2563 บุกรุกหลอกขายครีมและขายเสื้อผ้าทางออนไลน์
บึงจิ๋วศรีสะเกษ เป็นคูโบต้าละเอียด เลยครับบึงจิ๋วเกษตรครับแล้วก็ นี่
มีผู้เสียหายหลาย
มาดูตรงนี้บ้างครับ ตรงนี้คือ
จำนวนมากสั่งซื้อแล้วบ่ส่งสินค้า
เกียร์ ท่านเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถ
คือสั่งซื้อก่อนปิดเฟซบุ๊กติดต่อก็บ่ได้
นะครับ แต่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ
สั่งซื้อไปแล้วบ่ส่งสินค้า
นี่ก็ถ้าเราดันขึ้น
ปิดเฟซบุ๊กหนี จากนั้นผู้เสียหายเขาแจ้งความดำเนินคดีพร้อมประจานพฤติกรรมของสาวแสบรายนี้กระทั่งเจ้าหน้าที่
เป็นไฟ หน้านะครับถ้าเราดันขึ้น เป็นไฟสูง อันนี้ปิดนะครับ อันนี้ก็ไฟเลี้ยว
จับกลุ่มทราบว่าผู้ต้องหารายนี้หลบซ่อนตัวอยู่ห้องพักดังกล่าวจึงนำกำลังจับกลุ่ม
อันนี้ก็ไฟฉุกเฉิน อันนี้ก็คลัตช์นะครับ
กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพัก
นี่คลัตช์นะ อันนี้ก็เกียร์หลัก
จากการสอบสวนยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่บ่เคยรู้จักกันมาก่อนส่วนในรายละเอียดบ่ขอเปิดเผยจึงขอแจ้งข้อหาฉ้อโกงก่อนควบคุมตัวส่ง
เกียร์หลักมี8 เกียร์ เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง นี่ครับ 1 2 เฮ้ย 1 2
สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
3 4 มีเกียร์ว่าง นะครับ
ครับ
อันนี้ก็
โอ
เป็น
้ ขายทาง
เพลาลอตเตอรี่นะครับ
เพจทางไลน์พี่น้องระวังการซื้อของเนาะ
เวลาเราใช้ปั่นนา
ซื้อของทาง
สมมติ เราปั่นดิ
โซเชียล
นแห้งใช่ไหมครับ
ปัญหาเกิดหลาย
เราก็ใช้
ผู้ดีกับมีเบิดกับผู้บ่ดีที่หลัง
540 นะครับ เวลาเราปั่น
ส่วนหน่อยๆมาแฝงตัวเฮ็ดให้ผู้เขาประกอบทำมาหากินดีๆนั่น
ดินโคลน เราใช้ 750 รอบนะครับต่อนาที อันนี้ก็เบรกนะครับ
ทำให้มีส่วนเสีย
ถ้าใครเป็นมือใหม่เราให้ล็อกไอ้ตัวเนี้ย
เบิ่งข่าวต่อมาบอกว่าเซียนไก่เปิดวีรกรรมที่ดักบุกยิ่งดักมาเฟ
ล็อกไว้นะครับ อันนี้ก็คันเร่งนะ คันเร่งนะครับ
มือปืนเครียด
หยุด หยุดก่อน
จันยิ่งว่าตายแล้วเจ้าของจะเห็นจังไดให้ยิ่งเจ้าของตายนำเมื่อวันที่
โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น ผานดินหน้านะ เดี๋ยวถ้าเรากดลงก็ผานลง
20 ตุลาคม พลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผบก
ขึ้นก็ผานขึ้น นี่ก็ เป็นตัวยกผานหลังนะครับ
พจบนนทบุรี
แล้วถ้าเราดันขึ้นสุดตรงนี้
พร้อมทีมงานนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตบริเวณหลังห้างบีไอ
มันบอกว่าอันนี้มันคืออะไรนะ มันเป็นที่ล็อกตรงนี้ นี่เวลาเราเดินทางไกลเนี่ย
ถนนบอนสตรีทตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีโดยเกิดเหตุพบศพนาย
มันจะไม่ลงนะ นี่ เราก็ อย่างเงี้ย
วิเชียรทองแฉลบอายุ60 ปีนอนหงายจมกองเลือดบริเว ใกล้เล่าไก่ แต่นาย
อันนี้ก็เป็นกระต่ายกับเต่านะครับ
นอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเปลมีเลือดไหล
นี่ตัวบ้าน กระต่ายกับเต่า
บริเวณศีรษะพบลูกปืน 3 กระบอกเครื่องเปิดทีวีดังมาก่อน
แล้วก็มีเข็มเข้ามีเข็ม อันนี้นะครับก็คือ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุนายเลี้ยงได้บุกเข้าไปที่บ้านนายสมชายเพื่อจะเคลียร์ปัญหาคาใจ
เนี่ยมัน คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้าเป็นตัวข้างล่างครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องเดิมๆคือเปิดทีวีเสียงดังกระทั่งเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันตามมา
ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แล้วก็มาดู
เสียชีวิตบนเปลจากนั้นก็ใส่ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายเพื่อหนีความผิด
นี่ครับมาดูเข็มขัดนี้นิรภัยบ้างครับ นี่นะครับเข็มขัด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนข้อเท็จจริงในบันทึกต่อไป
อันนี้นิรภัยนะครับ อันนี้ก็เบาะเราสามารถ
ครับ
ยกขึ้นได้นะครับ นี่
เพื่อนแล้วก็มาฆ่า
นะครับ
เนาะ
มันก็จะอยู่ทรงแบบนี้
ครับโอ้ยคนเฮา
นะครับ
จะเป็นแนวใดพี่น้องใส่ชีวิต
ก็มาดูตรงนี้บ้างครับ
ใส่ชีวิตอย่างมีสติ
กล่อง
ครับใส่ชีวิตอย่างมีศีลห้า
เครื่องมือครับ นี่ครับ
การผู้ใดใส่ชีวิตแบบมีศีลห้าแล้วนะผู้นั้นสิ
มันก็จะมีที่ชาร์จแบต รับอยู่ที่ 12โวลต์นะครับ
นะครับใส่ชีวิตอย่างมีความสุขพี่น้อง
นี่ก็ด้านล่างนะครับเก็บของได้
นะเพราะศีลห้าครอบคลุมจักรวาลเนาะ
อันนี้นะครับก็เป็นที่ใส่ขวดน้ำ
ถ้าเข้าไปวัดไปว่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลครับพระเพิ่นเองก็
ใส่โทรศัพท์ได้นะครับ
เริ่ม
ข้อที่หนึ่งก็คือหยังล่ะ
โอเคครับอันนี้ก็คือฝาถังนะครับ
คือปานา
นี่ก็คือ
ครับปานาห้ามบ่ให้ฆ่าสัตว์
ตัว
บ่ให้ฆ่ากันบ่ให้คนบ่ให้ฆ่าคน
บ้านผมเรียกว่า
สัตว์
ผานขี้เมานะครับ
บ่ให้คนฆ่าสัตว์ก็แสดงประกันหมายความว่าข้อศีลข้อที่หนึ่งประกันว่าชีวิตปลอดภัย
อันนี้ก็ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
คือบ่มีการฆ่ากันบ่มีการตีกัน นี่คือศีลข้อที่หนึ่ง
อันนี้ก็ใส่
ศีลข้อที่สองก็คืออทินนาห้ามให้ลักทรัพย์
ลอตเตอรี่ได้นะ ครับ
บ่ให้ลัก
โอเคครับ วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวผาหน้าบ้างนะครับ
ของ บ่มีหัวไร่ปลายนานี่
นี่ก็เป็นผาหน้านะครับ
ไหลออกไปไฟล้วนๆไปเบิดเลย
อันนี้ก็เป็นที่
ไหล ดูดน้ำดูดในเขาบ่รู้ร่อง
ถอดผาหน้า ใส่ผาหน้านะครับนี่
คนทุกมื้อนี่หน้าบ่รู้
นะครับนี่
ครับฉะนั้นแล้ว
ตอนนี้ก็คือรุ่นนะครับ
พยายาม
ใ
ครับให้มีศีลห้าใช้ชีวิตอย่าง ใน
บรันดินหน้านะครับรุ่น
ชีวิตมีศีลห้า
SD
ชีวิตผู้ใดมีศีลห้าผู้นั้นสิมีความสุข
164E นะครับ
ศีลที่สามคือกามีบ่เที่ยวกับกามบ่ลักเล่นชู้มีไผเมียไผ
รับประกันคุณภาพ 6 เดือนนะครับ
บ่มีเมียน้อย็บ่มีผัวน้อย
นี่นะ เห นไหม นะครับ
ก็สิครอบครัวก็สิมีความสุข
แล้วเรามาดู กองบ้างครับ
ครอบครัวใดหรือไผใช้ชีวิตแบบมีศีลห้า
นี่กอง โซล่านะครับ
ข้อที่สามกามีข้อที่สี่
ผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ
มุสาห้ามเว้าตั๋วห้ามส่อเสียดห้ามพูดปดห้ามกระแทกแดกดัน
นี่นะครับ ผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ย เราห้ามเติม
ห้ามว่าส่อ
B
ปกติไปเลย
ของมึนเมาทุกชนิด
ถ้าใครเติม B20 นะครับ
ของมึนเมาอันสุดท้ายห้ามเอาของในชีวิตมึนเมาก็
เราก็จะเปลี่ยน กอง ตัวนี้บ่อยหน่อยนะครับ แล้วมาดู
เมาหลัก
นี่นะครับ
ห้ามเอาเข้ามาในชีวิต
ตัวนี้ ถ้าความร้อน
คันเมาหลักอันตรายแท้ๆเด้ก็บ่แม่นลูกเป็นเมียเจ้าของ
ขี ดแดงๆขึ้นมาตรงนี้
เมียผู้อื่นไปมักผัวคนอื่นนี่
เราให้ปิดตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้แล้วก็บิดเหมือนเดิมนะครับ
เขาบ่ตั๋วเงินก็อกหักเด้
เริ่ม
อันนี้ก็เป็นผานโรตารี่นะครับผม อันนี้ก็ เป็น ตัวผานโรตารี่นะครับ รุ่น RX 1653นะครับ อันนี้ก็เป็น X 165E นะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงนะครับ สปริงนะ อันนี้ก็เป็นตัว เติมน้ำมันนะครับ ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งมาครับ นี่ครับ ก็มันจะเป็นตัว เติมน้ำมัน หล่อลื่นนะครับ ก็เป็นตัวน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่ ก็ ตอนนี้ใครจะใช้เราก็ต้องถอดปลอกตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ข้างในมันก็จะมี จระบีนะครับ ก็ตอนนี้ เป็นตัวใส่นะครับ ก็นี่ข้างล่างครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ของแท้นะครับ เราตัดไปดู เราจะตัดพาไปดู มุมไกลๆจากรถไถคูโบต้า